สำเร็จรูปต่างๆ วันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กันยายนนี้ ณ ลานที่ว่าการอำเภอวาปีปทุม เริ่มขายในเวลาเที่ยงถึงสองทุ่ม โปรเด็ดมากมายภายในงาน พิเศษสุดๆ หอยแมลงภู่สี่โล หนึ่งร้อยบาท หอยแมลงภู่สี่โล หนึ่งร้อยบาท ได้ยินไม่ผิด หอยแมลงภู่สี่โล หนึ่งร้อยบาท หอยแครงขลุ่ยสองกิโล หนึ่งร้อยบาท หอยขมิ้นสามกิโล หนึ่งร้อยบาท หอยแครงมาเลโลละเก้าสิบเก้าบาท หอยนางรมชุดละแปดสิบห้าบาท หมึกเริ่มต้นโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท กุ้งกามกรามเริ่มต้นโลละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท กั้ง ฟิลตลาดนัดและสินค้าอาหารสำเร็จรูปต่างๆ วันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กันยายนนี้ ณ ลานที่ว่าการอำเภอวาปีปทุม เริ่มขายในเวลาเที่ยงถึงสองทุ่ม โปรเด็ดมากมายภายในงาน พิเศษสุดๆ หอยแมลงภู่สี่โล หนึ่งร้อยบาท หอยแมลงภู่สี่โล หนึ่งร้อยบาท ได้ยินไม่ผิด หอยแมลงภู่สี่โล หนึ่งร้อยบาท หอยแครงขลุ่ยสองกิโล หนึ่งร้อยบาท หอยขมิ้นสามกิโล หนึ่งร้อยบาท หอยแครงมาเลโลละเก้าสิบเก้าบาท หอยนางรมชุดละแปดสิบห้าบาท หมึกเริ่มต้นโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท กุ้งกามกรามเริ่มต้นโลละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท กั้งฟิลตลาดนัดและสินค้าอาหารสำเร็จรูปต่างๆ วันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กันยายนนี้ ณ ลานที่ว่าการอำเภอวาปีปทุม เริ่มขายในเวลาเที่ยงถึงสองทุ่ม โปรเด็ดมากมายภายในงาน พิเศษสุดๆ หอยแมลงภู่สี่โล หนึ่งร้อยบาท หอยแมลงภู่สี่โล หนึ่งร้อยบาท ได้ยินไม่ผิด หอยแมลงภู่สี่โล หนึ่งร้อยบาท หอยแครงขลุ่ยสองกิโล หนึ่งร้อยบาท หอยขมิ้นสามกิโล หนึ่งร้อยบาท หอยแครงมาเลโลละเก้าสิบเก้าบาท หอยนางรมชุดละแปดสิบห้าบาท หมึกเริ่มต้นโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท กุ้งกามกรามเริ่มต้นโลละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท กั้ง ฟิลตลาดนัดและสินค้าอาหารสำเร็จรูปต่างๆ วันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กันยายนนี้ ณ ลานที่ว่าการอำเภอวาปีปทุม เริ่มขายในเวลาเที่ยงถึงสองทุ่ม โปรเด็ดมากมายภายในงาน พิเศษสุดๆ หอยแมลงภู่สี่โล หนึ่งร้อยบาท หอยแมลงภู่สี่โล หนึ่งร้อยบาท ได้ยินไม่ผิด หอยแมลงภู่